นะคะว่าวันนี้มีข่าวดีอะไรพิเศษมาบอกกับพี่น้อง
ดูตัว
วันนี้เราจัด ชุดเรื่องของ ของขวัญปีใหม่ให้นะมูลค่า ห้าพันสามร้อยห้าสิบบาท แต่วันนี้เราให้พี่น้องนาทีทอง สามร้อยท่าน
ครับสามร้อย
หรือสามร้อย ชุดหมดแล้วหมดเลยนะเราจัดแค่สามร้อยชุดเอาแค่ขนมเอาแค่สนุกสนุก
ใช่
และเราจะไปจับรางวัลเอารายชื่อที่ที่ผู้ร่วมร่วมสนุกกับเราเนี่ย
ใช่
อ่าที่ที่ที่สั่งจองเนี่ย ไปจับรางวัลว่าใครจะได้รางวัลอะไร
จับ
ในวันปีใหม่
ค่ะ เพราะว่าถ้าพี่น้องติดตามอยู่ คือวันที่หนึ่งเราจะร่วมสนุกสนานกัน
ทุกปี
ใช่
เนาะ
ครับ
ทุกปีเราทำเป็นเป็นเป็นประเพณี
คล้ายๆว่าเป็นกำลังใจกันเริ่มต้นปีใหม่ต้นปี
อ่า ใช่ใช่ใช่
ก็คือรับเป็นวันเกิดของผู้การด้วย ก็เลยจัด
ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการทำบุญด้วยอ่าทำบุญเป็นการทำบุญ
รายการพิเศษ ชุดพิเศษอ่า
ทำบุญแล้วก็เป็นการที่จะ
ก็คือ
ขอบคุณพี่น้องแล้วก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้
ค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เราอยู่ด้วยกันมาหนึ่งปีเนาะแล้วก็พี่น้อง
ใช่ ใช่ใช่
เอฟ ซี ระบบผู้จัดการมัน
ก็ มาร่วมสนุกกันชุดละ ห้าพัน
ค่ะ
บาทนะแล้วก็สำหรับรางวัลปลอบใจก็แล้วกันเนาะ
ครับ
รางวัลปลอบใจเรียกว่ารางวัลปลอบใจเดี๋ยวผมมีรางวัลปลอบใจ ให้กับคนที่ฟาว
ไม่ได้รับรางวัลกับเขาวันที่จับ
อ่าไม่ได้รางวัลของเขา
เฉพาะเฉพาะคนที่ฝาว่าทั้งหมดครับ
เอาทั้งหมดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ก็สามร้อยชุดอยู่แล้ว
สามร้อยชุดเลยจัดไปเพราะว่าเราเราเป็นคน
อ่า
คือให้
ที่ทำอะไรเล็กๆไม่น้อย
ใช่
คล้ายๆว่าให้เขาได้รับเบิ้ลไปอีกโอ
อืมเบิร์ดอีก
อ่าถ้าถ้าถ้าใครได้
ก็แสดง
้
รางวัลก็
ว่า
โชคครั้งที่สอง
ไอ้คนที่ได้รางวัลน่ะ
โชคครั้งที่สอง
กลายว่า
อ่า
เออ
เฮ้ยได้อะไรเนี่ยนักหนาอืมก็คนมันอยากให้อ่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็คือสรุปว่าคุณถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยได้รับจับจับฉลากแล้วเนี่ยได้รับรางวัลละ
อ่า
ก็มีสิทธิ์ได้ลุ้น
ก็จะได้เซ็ต
ไม่ต้องสิทธิ์ไม่ต้องลุ้น
ไม่ลุ้นแล้ว โอ้โห
ได้
ให้เลยเพราะว่า
ให้เลย
ป๋าอยากให้อยู่แล้ว
ให้ชุดรางวัลพิเศษอีก
นั่นแหละ
รางวัลพิเศษคนละหนึ่งชุด
อ่าก็จะเป็นอะไรนั้นก็รอรับอย่างเดียว
อืมคนละ อืม อาจจะเป็นก้อนหินกับดินก็ได้
อาจจะเป็นหน่อไม้
ก็ปลุกเสกมาแล้วอะปลุกเสกมาแล้วหินพิเศษอะอ่าหินพิเศษดินพิเศษอะเอาไปเหอะนะ
อาจ อาจอาจอาจจะเป็นหน่อไม้ก็ได้
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่น้องที่ติดตามนะ แต่ถ้าพี่น้องที่ติดตาม
ใช่
ติดตามงานผู้จัดการมัน
อาจจะเป็นหน่อไม้หัวนึงกล้วยหวีนึงเออ
ใช่
คือ
อ้อยก็ด้วยนะ
ใช่
ชุดผู้การเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน บอกเลย
เอานะผมเชื่อนะ ไอ้อ๋อย ไอ้เทวันมันอมยิ้มละ เพราะไอ้สองคนมันรู้
ครับ
ไม่ธรรมดาเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาไอ้บาวไอ้อ้นพวกเนี้ย
ก็จะรู้
คนที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันรู้เลยว่าเฮ้ย เอาเหอะมึงสบายใจพี่พงพี่แพรเนี่ยนะ
ครับ
เชื่อเลยพวกเนี้ย
แล้วถ้าจะสั่งจองนี้ต้องทำยังไงคะผู้การ
โทรมาหาผมก็ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง จะลืมแล้วนะ
ครับ
หรือเบอร์คุณชมพู่ก็ดีกว่า
ค่ะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด สอง สอง ค่ะ
หรือที่เพจก็ได้หรือที่เว็บไซต์ก็ได้
ครับ
หลายช่องทางเนาะ
ก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะทาง
สอบทางนะ
ไลน์ โอ เอ Official ของผู้จัดการมันนะคะก็ทักเข้ามาได้
ครับทางไลน์ก็ได้
ถ้าพิธีง่ายๆเลยพี่น้องเข้าไปพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์หาผู้จัดการมันแล้วไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 phujatkanmun ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ก็จะมีทุกช่องทางการติดต่อของผู้จัดการมันเลย สั่งจองมาได้เลย และง่ายที่สุดคือโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
อ่า โอเค
นี่คือชุดของขวัญ
วันนี้ใครจะสั่งจองมั่งดูซิว่ามันจะมีคนจั่วหัวไหม
มีนะมีมี
ตอนนี้ไลน์มาแล้วค่ะขอสั่ง้พันไอชุดชุดนี้ค่ะ
โอ โอ้พี่น้องรับชมสดทางไลน์เลยนะคะ
ขอชุด ชุดมันหนึ่งชุดห้าพันบาทครับ
โอ
โอ้โห
เอ้อ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวแอดมินเขาจะเข้าไปตอบนะคะ
โอเคครับโอเค เอางี้เอางี้ เดี๋ยวเฉพาะวันนี้วันเดียวอยากให้อ่ะ
โอ้อยากให้แล้วสำหรับพี่น้องที่เขารับชมสดวันนี้
สำหรับพี่น้องที่
จองขณะไลฟ์สด
จองวันนี้แล้วจ่ายตังมาวันนี้
ครับ จัดเลยครับถ้าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อวันนี้เลยอาจ่ายจ่ายเงินวันนี้
จัดเลยจัดเลยเอาอะไรดีวะเดี๋ยว
จัดหนักเลย
จัดอะไรดีอะ
อืม
มีอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่าช่องเนี้ยมันมีอะไรจะใส่ไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดกันคิดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ลองใส่ก่อน
คิดกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมัน
อ่า
เดี๋ยวนะ
จะมี
ไม่ใช่เฉพาะไลฟ์สดนะสำหรับโอนชำระเงินวันนี้ไอ้ผู้การให้สำหรับวันนี้นะคะ
วันนี้นะฮะวันนี้ตอนนี้ ให้ถึงเที่ยงคืนเลยใช่ไหมเอา
เที่ยงคืนวันใหม่
เพราะบ้านอยู่ไกลจาก
ครับ
ถ้าวันใหม่ไม่ได้นะคะคือ
ธนาคารใช่ไหม
โอ้
เออ
วันนี้เท่านั้นนะคะพี่น้อง
วันนี้
เจ็ดโล
วันนี้วันที่เก้า
อ๋อได้อีกอันหนึ่งเนาะ
แปดโลเนี่ยแปดโล
ไหนเอ่ยยังเหลือ
เดี๋ยวไอ้ได้อีกอันหนึ่ง
ครับ
เอางี้ควิก
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เขาอยากได้เพราะว่าควิกเนี่ย
มันใช้ได้ตลอด
บึบบึบอยู่แล้วใช้ได้เยอะ
ครับ ใช่
ผมให้ควิกอีกหนึ่งขวด
โอ้นี่ความหนักนี่
อีกห้าร้อยแสดงว่าของมูลค่า
ถ้าจัดส่ง
ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ
พัน แปดห้าสิบ
โอ้โห
คุณจ่ายแค่
ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพัน วันนี้วันเดียวถึงเที่ยงคืน
ครับ
โอ้โห
และให้เสื้อขยันไปอีกหนึ่งตัว
ใช่
นี่
รับขอบอกเลยนะน้องกล่องนี้หนักจริงๆไม่รวมค่าขนส่งนะคะเพราะผู้การจัด
หนักหนักหนัก นะ
ครับ
ส่งให้ฟรี
ค่าขนส่งนี่ต้องมีเกือบสามร้อยอ่ะอืมโคเคอรี่อ่ะบอกอุ้ยผู้การหนักเกิน
ว่าหนักนะหนักนะ
ใช่
อืมหนักเกิน
หนักหนักจริงๆโทรเข้ามา
เนี่ยโอ้โห ก็ มูลค่า มูลค่าคืออ่าห้าพันแปดร้อย
ห้าพัน แปดร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาท
โอ้โหคุณพี่ชูเกียรติค่ะบอกขอจองหนึ่งชุดครับโอ้
บาท
ได้เลยครับ
โอเค
โหได้เลยพี่ชูเกียรติ
พี่โอเคครับโอเคครับ
จองและชำระเงินวันนี้นะคะพี่ชูเกียรติจะได้
ชำระวันนี้นะครับพี่ชูเกียรตินะ
ควิกพิเศษไปอีกหนึ่งขวดเลย
อ่า
จากสองเป็นสามครับ
ห้าพัน
เป็นสามเฉพาะวันนี้นะ
โอ้โห
ครับ
เฉพาะแค่นี้นะ
เนี่ยครับ
คุ้มคุ้มค่ะพี่น้องแล้วได้ลุ้นนะลุ้นรางวัลวันที่หนึ่งอีก
วันนี้ อ่า อยากให้เออเพราะว่า นี่คืออะไรครับอย่างพี่ชูเกียรติเนี่ยถือว่าเป็น เอฟ ซี สายตรงนะ
ลพบุรีค่ะ
อยู่ลพบุรีนะ
หนองม่วง
อีกสักปีสองปีนี่ผมจะปลดพี่ชูเกียรติจาก เอฟ ซี สายตรงสมาชิกเราแล้วละปลดไปละจะปลดออกจากนี้จะก็จะกลายเป็นเหมือนพี่น้อยคือญาติผู้ใหญ่เรา
ครับ ญาติผู้ใหญ่ใช่
ญาติผู้ใหญ่
ญาติถ้าใครอยู่เกินห้าปีอย่างพี่ชูอย่างพี่น้อยนะ
ครับ
อย่างพี่หมายเนี่ยอันนี้ไล่ออกละ
ใช่
ไล่ออกจากการเป็นชีวิตไปนะเป็นญาติ
ค่ะคุณคุณกาญจนา
เป็นญาติละ
เป็นญาติผู้ใหญ่อะ
ภาบอกมีกี่รางวัลครับมีกี่มีกี่รางวัลครับ
ใช่ อะไรนะ โอ้เยอะกันแล้วกันครับเยอะ
คือถ้าคุณจะกาญจนาภานะคะอยากรู้ว่ากี่รางวัลนะลองไปดูคลิปย้อนหลังวันที่
ไปดูคลิป
ใช่
หนึ่งนะ
ปีใหม่เนาะ
ใช่
ว่าคลิปปีใหม่ผู้จัดการมันนะคะ
เอออ่าดูคลิปปีใหม่เราแจกกันคิดแต่คิดแต่นะนะเออ
คือคุ้มมากคือไม่อยากให้
เอาเหอะ
ไม่อยากให้มองพี่น้อง
อยากได้อะไรเดี๋ยวจัดมาเดี๋ยว
ไม่ ผู้การไม่อยากให้พี่น้องมองเรื่องของรางวัลนะแต่ว่า
ใช่
คุ้มค่าแน่นอน
คุ้มอ่ะ
เออ
เอาง่ายๆคือคุ้มผมบอกเลยคุ้ม นะเพราะว่าคือพี่น้อง ทำไมถึงคุ้มเพราะเราทำแค่สามร้อยเราไม่ได้เอาเยอะ
ใช่ครับ
เอาแค่สามร้อยเนาะตอนนี้ไม่ถึงแล้วดิหายไปสองชุด
ใช่ครับ ไม่ถึง
สองแล
แล้วแน่ๆนะสองชุดแล้ว
ใช่
้ว
นะหาย
สอง
ครับ
ไปสองชุด
ร้อยเก้าสิบแปดชุด
ค่ะ พี่กุหลาบบอกอาจารย์กุหลาบหนึ่งชุดค่ะ
โอ
โอ
นะเออ้หาย
ตายแล้้วพี่ก็ละไอ้หนึ่งชุด
ใช่
เหลือจากอ่าสามร้อยเหลือสองร้อย
สองร้อย
สองร้อย
เก้า
เก้า
เก้าสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะ
นะพี่วิชันยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ถ้าพี่เกิดพี่วิชันรู้เนี่ยโอ้โหวันนี้ไม่ธรรมดาก็แล้วกัน
ชำระเงินวันนี้เลยนะคะจะได้พิเศษก็คือควิกเพิ่มอีกหนึ่งขวดเป็นสามขวดค่ะ
นะ ชำระเงินวันนี้นะครับวันนี้นะฮะ ใช่ วันนี้คือมูลค่าห้าพันแปด
ครับ
ห้าสิบ
แต่ถ้าสำหรับพี่น้องที่ชำระเงินไม่ทันวันนี้ก็จะได้เป็นชุดของขวัญชุดปกติ
ใช่ปกติอืม
ใช่
ก็คือราคาเท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพัน ก็คือจะได้ควิกแค่
ใช่
จาก
สองขวด
ใช่ครับ
อืม
อ่าที่ก็คือตามชุดที่ผู้การบอก
ถ้าจ่ายเงินไม่ทันวันนี้เราไม่ใช่เป็นคนหน้าเงินถ้าเงินไม่มากพอ <laughs> หมายความว่าถ้าคุณจ่ายเงินวันนี้คุณได้ก็คือจะจ่ายวันนี้หรือพรุ่งนี้มีค่าเท่ากันคือ ห้าพัน เหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันคือคุณได้
ครับ คุณได้เพิ่ม
ได้เพิ่ม ได้ค่าโอนไวอีกห้าร้อยบาท
ครับ
ค่าโอนไว
เขาเรียกว่าเป็นเป็นน้ำใจ
นะ ห้าร้อยแลก ห้าพัน เอามาแลกกัน
ครับ
นะ
ค่ะคุณประจนผมจองหนึ่งชุดครับ
<laughs> โอ
ครับโอ้โห
โอ้โหพี่
เล็
้
น้องครับ
กนะคะ สั่งกับคุณชมพู่แล้วครับ ชุดของ
นี่
โอ
ขวัญ
โอ้โหมีมีสายในด้วยนะ
้พี่น้องครับพี่น้องครับวันนี้เนี่ยมัน
มีสายในตอนนี้มีสายใน
วันนี้มันจะเหลือสักกี่ชุด
โอ้โห สามร้อยชุดเท่านั้น
และทีนี้ผมบอกแล้วนะมีของที่ระลึกระระระทึกอีกนะ
ครับ
ระทึก
เดี๋ยวเราจัด
ยังไม่บอก
ของที่ระระทึกอีกสามร้อยชุด
ใช่
งามงามเลยเต็มใจให้ไหม
เต็มใจครับ
โอ้โหเราสร้างสรรค์มาเพื่อจะให้พี่น้อง รู้อะไรไม่เท่า
รู้งี้
อุบไปก่อน
ค่ะ
รับรองถ้าได้ของที่ระระทึกแล้วจะระทึกจริงๆอมยิ้ม
ใช่
ก็พี่น้องสามารถโทรเข้ามาสั่งจองได้นะคะ ที่เบอร์โทรผู้จัดการมันค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หรือคุณชมพู่ค่ะ
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสี่เจ็ดสามแปดสองสองค่ะ
ค่ะอันนี้ข่าวดีเรื่องที่หนึ่ง
นี่หนึ่งผ่านไปแล้วนะผ่านไปแล้ว
อ่า เรื่องที่สองค่ะ วันนี้มีข่าวดี
เรื่องที่สอง วันนี้อีกเช่นเดียวกันนะวันนี้มันเป็นวันที่เก้า
เดือนเก้า
เดือนเก้านะและปีหกห้า
หกห้า
เราเอาห้าห้าพันไง
ครับ <laughs>
ห้าพัน